สบายดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวหน่อย วันนี้บอกคำซีปะจี พา สาวหน่อยไปกินไปกินอย่างไอซี ฮะ
ฉะนั้นกินขี้
ไปกินอ่าตำสมหรือว่าบอหอยนางรม
ตำส้ม
หอยนางรม
พันบ่
เขาสิเปิดอยู่อะไรสิจ้ะเขาอยากแล้วไปเปิดขายอยู่บนนั้น
จังว่า
แก้มของ
เบิ่ง เบิ่งตัวจริงเอาสบายดีเด้อพี่น้อง
บอกว่านี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิป บ่ามือถ่ายมันอากาศร้อนได้พี่น้องเอ้ย มันบ่จักสิไปถ่ายหยังแล้วก็บ่อยากออกไปใส่อากาศมันร้อนแดดได้แบบแบบแดดแบบแบบเผาแห้งอย่างนี้นะ แบบออกไปใส่บ่ได้แต่จังว่าอยู่อยู่นำห้องไอ้เผิงอยู่ห้องอริตาเขามีแอร์เนี่ยก็ยังว่าขออยู่นำเขา
นอนบ่ได้เลยนะห้องตัวเอง
เหงื่อเปียกบ่
นอนได้แต่ตอนกลางคืน
ยังเรียนอยู่บ่ได้เนาะ
ตอนกลางเว้นมาเนี่ยประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่ไปขอนอนอยู่ห้องบักเพิง
หนึ่งสิบ สิบเอ็ดโมง แม่น
เพราะห้องมันติดแอร์เด้
ครบ แม่น จังว่าฮอดฮอดตอนนี้ก็สามสี่โมงห้าโมงแล้วตอนนี้ก็จังว่าได้ออกมานอกได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงกลางเว็นน่ะช่วงเที่ยงหรือว่าเพลหั้นมันร้อนได้บ่จักสิอยู่อยู่บ่ได้ เว้าให้หน่อยติ
อืม <coughs> จะว่า คือเหมือนคือฝนสิตกเดี๋ยวนี้
แม่น
ฝนตกให้ซะแน่นะพอได้นี่ พอได้มันเย็นๆแน่
ผู้ดีแหละอิหยังฝนตกนี่ก็อึ่งอิหยังแต่นี่ยังออกแล้วมันตกเทื่อเดียวยังมีอึ่งไข่ล่ะ
ทีเดียวแหละเออ ตกเทสองก็บ่ได้เลย
แม่นแล้วก็ แม่นซิบ่ บ่มีไข่ไว้สิ
มันบ่ค่อยหลายได้อยู่แต่มันบ่หลาย ฝนแรกอึ่งฝนแรกเข้าใจบ่
อืม แล้วก็อิหยังวะ ยามอีสังว่ายามนี่เฮ็ดเนาะเดี๋ยวเฮ็ดพอออกเลยเนาะ แม่นอยู่บ่
ยังยังเดือนหก
เดือนหกเดือนห้าเดือนหกพู้นเนาะตอนนี้เดือนสี่ยังบ่ทันเบิดซ้ำพี่น้อง ว่าไปเบิ่งไปเจอกันอยู่แคมป์ของเด้อเฮาสิไปเบิ่งว่าหาดหมอกฟ้าตำสูงสิเปิดอยู่บ่ หรือว่าเออเทื่อเราก็สิเปิดอยู่หาดลองขี่ไปเบิ่งก่อนแถวแคมป์ของนะพี่น้อง บรรยากาศอยู่นครปากเซครึ้มฝนนะพี่น้องตอนนี้ก็หาโมงแลงแล้วค่ำแล้ว อากาศร้อนได้ เออใส่แต่ยาเนาะ
มันล่มที่แล้วเขาจะปิดประตูนี่มันคืออุ่น
เปิด โอ้เปิดอยู่บ่เด้เสียงเพิ่นจักคำสิ แล้วก็เปิดเปิด
เปิดเปิดเปิดมันว่า
ไป ฮอดแล้วพี่น้อง
ไป
มื้อนี้เลี้ยงข่อยแต่ว่ามื้อนี้
หอด หมดแล้วแซ่กันเลย
เว้ยเลี้ยงข่อยแน่แล้ว ผู้เทื่อมีแต่แซ่เนาะ เนี่ย
นี่หลุดใส่ก่อน
ดีโอ้เขาจะตกใจ อืมอันนั้นด้วย มิ้นข้าวอันนั้นปลาหมึก โอ้คนเยอะมากค่ะ โทรใส่ไอ้เพิงเลยดิ
ฮะ
โทรใส่เพิงเลยดิ เห็นแล้วว่าเราอยากกินตำสม
โอ้สนามน่ะ เพื่อเขาอาบเขากินแล้วแล้ว
นั่งหันบ่
น้ำมันเย็นๆเลย
ชื่อว่าเขาจะเอาเมนู
มีแกงหน่อไม้นะมั้ง นี่นี่อันนี้ด้วย
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
นี่เอา
สิบ่ หอยนางรมทรงเครื่อง แต่ก็ตำไม่มีตำหมดเลย ตำถาดดิตำถาดดิตำตีนไก่เอาตำปูม้าบ่
เออแล้วแต่
กินน้ำกันไหน
เออ
แซ่กันไหน
แต่ว่าสั่งหอยนางรมมาให้ค่อย
เออให้เขามาหาออเดอร์ก่อน นี่ทุกคนเมนู ได้เติบ ตำธรรมดาก็มีสิ เด้ ตำตีนไก่ตำตอนตำหมึกซ้ายก็มีเด้ ตำกุ้งสด
ใช่
นี่หมึกซ้ายเจ้าอยาก
กินบ่สากินตำหมึกทรายบ่
บ่เขาอยากกินตำกุ้ง
เออก็ยะ
<laughs> มันอยากเลย ตำหมึกซ้ายกุ้งหอยแครงนี่ มันมีรวมอยู่ตำหมึกซ้ายกุ้งหอยแครง
บ่สั่งอิหยังก็ได้นะ อยากกินได้อยู่ดอก
เมื่อไปโทรทางมาริตะดูแล้วค่าฉันกิน
ฮะ
ที่ลองโทรทางมาริตะ
คนก็มาหลายนะทุกคนอาหารนี่แซ่บสุดเด่นในปากเซ
หาดัง เจ๊หมอฝ่า ใครบ่มาหานี่คือบ่ผ่า ป๊อดพี่น้อง
สุดยอด
เห็นหอยได้ยิ้มเนาะ
คนหมักหอยเนาะ โดยเฉพาะหอยงาย
อืม คักแล้วจากคำสี ผู้ฟ้าวเป็นฟ้าวแล้วเห็นหอยแล้วเพิ่นฟ้าวพี่น้องฟ้าวจัดจานจัดหยัง มาเห็นแนวอื่นคือบ่ฟ้าวแนวนี้สิ
ไป คิดอยากเฮิงเลย บ่ได้แพงเลยทุกคนนี่
หึ
ประมาณร้อยร้อยเศร้าบาท
แสนเจ็ดสิบห้าเลย
ฮะ
เอ้ย
บ่หนา
เจ็ดสิบห้าพันบ่
เจ็ดเท่าไหร่ก็สุดในนี่ เจ็ดสิบห้าพันประมาณร้อยร้อยเศร้าบาทประมาณนี้แหละ
เออ
บ่ฮอดแสนกีบเลยทุกคนเนาะพอกินอยู่อย่างนี้มั้งนี่
อ๋อพอกินเนาะ อู้ใหญ่เบเบอร์ยังไงยิ่งใหญ่อลังการมากเบอร์ว่างอุ้ยครบสุดมีเบิร์ดนะพี่น้อง
คันอยู่ไทยบ่ได้เด้ ราคานี้
มีอ่าบักนาวแล้วก็เทียมหอมแดงแล้วก็หัวซิงไข่แล้วก็พริก นี่ทีเด็ดของเราก็คือ ผักกระถินแล้วก็หอมเจียว
ถ่ายลงสตอรี่ก็เขาบ่เคยถ่ายแต่ลงสตอรี่เทื่อ
ดิบ แล้วก็พริก พริกเผาแล้วก็เจียวซีฟู้ดนะพี่น้องอู้ครบแล้วเพิ่นก็แถมน้ำซุปมาอีกก็คือต้มเลือด ป๊าด
แซ่บๆแซ่บ
เฮ็ดหยัง
ๆไม่ไม่
ถ่ายแฟนลงสตอรี่แน่เห็นบ่กะ
จะไหนจะไหนจะไหน
ป๊าดมาแล้วทุกคน
แซ่บๆโลดมื้อนี้
อู้
อืม
อันนี้จะเป็นตำรวมทะเลพี่น้อง
ถูกใจนักหน่อยเด้อนี่
ตำรวมทะเลค่ะตัวนี้จะเป็นตำ ตำรวมทะเลกุ้ง กุ้งกุ้งสดเนาะปูม้าดิบแล้วก็ ปลาหมึกแล้วก็หอยแครงป๊าด ตัวนี้ประมาณแปดสิบพันจักบาทได้สิ
ร้อย ห้าสิบบาทประมาณนี้แหละร้อย
ตัวนี้ตัวนี้โคกละร้อยห้าสิบเนาะพี่น้อง แปดสิบพัน เอ้ยประมาณร้อยเดียว
ร้อยสี่สิบนี่แหละฮะ ร้อยหนึ่งก็หกสิบพัน
ประมาณร้อยเศร้า ร้อยเศร้าร้อยสามสิบนี่แหละนะพี่น้อง
ร้อยสามสิบประมาณนั้นแหละ
เอากินกินสิไทยให้นี่ ว้า เฮ็ดกะคักเดี๋ยวเลยสิ คือว่าเอาอันนี้ลงก่อนแล้วก็เอาในเครื่องขึ้น ตอนนี้สาวน้อยโทรส่วนอาริตาแล้วเนาะ
อ่าตัวใหญ่ขนาดหอย
อาริตาว่าจักหน่อยเพิ่นออกมาเนาะพี่น้องจักสิมาทันก็ได้บ่สิกินก่อนเพิ่นน่ะเด้นี่ ป้อใหญ่แฮงอีหลีสีตัวหนึ่งค่ะ บ่ใส่บ่อันนั้น ผักเทียมเฮ้ย
ฮะ
อันนี้ผักเทียม
เออใส่ใส่
อู้ยใส่พริกเผานี่ติตัวมันแซ่บ โอ้คำสีเฮ็ดแท้ว่ะ
ครับเว้ย
กินหอยกินสดกินหอยสดๆเถอะนะ อือหือ สวบเขาให้ ตามกระถินใส่นี่ติ เป็นจะได้รสชาติ แซ่บบ่ บอกบ่ออกวันนี้
เต็มคำ
แซ่บบ่
very good
ผ่านบ่ มาได้เด้อพี่น้องหาดอ่า หมอกฟ้าเนาะตำสมตำตำสมแสบหมอกผาหมอกฟ้าหมอกผาเขาว่า
ชิมจ้ะ จะชิมมั้ง
กินยัง
ได้ก็ได้ให้ก็ได้
กินกุ้งสดค่ะ นี่ทุกคนมันบ่ย้อนแสงบ่
ได้อยู่
อื้อหือ แซ่บอะไร
ผักเม็ดกระถินเนาะ
อืม อืมกระบองปู ปูม้าสด แล้วก็หมึก แล้วก็หอย กินนะ มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง น้องคนชิมเลย
ฮะ
น้ำซุป
ไอ้น้ำซุปก็มี
ต้มเลือด
มีน้ำซุปไหมลำ
ปัจจุบันสื่อต่าง
ใช่
อยู่สบานอยู่เซโน เขาไปกินกันในดิ
มา
น้ำซุปสื่อต่างสิบสิบพันหรือสามพัน แบบเขาสั่งตังเสร็จแล้ว อันนี้เขาจะบริแถมคืออยู่ปากเซ่นะเขาจะบอก เฮ้ยต่อดีนะ
โอ้คักอะไรทุกคนเนาะ เอาง่ายๆจะรวมเบิดทั้งสองสามอย่างเนี่ยหั่น สิตกอยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยแปดสิบบาทเอ้าไหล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 สูงไว้ ประมาณสองร้อยแปดสิบบาทบ่ฮอดสามร้อยเอาง่ายๆจ้ะทุกคนเนาะสองอย่างนี่ ถ้าเป็นเงินบาทไทยอะนะ พอกินได้นี่
หอยนางรมพี่น้อง เต็มปาก
ใส่มาเลยดิ เอ้ยผักเทียมดิ
อืม
กระเทียมกระเทียม
ก็แบบ
เดี๋ยวพริกเผา พอพอพอแล้วพอแล้ว
อืมแซ่บไปเลย มันสดนะมันหวานเนาะ
หวานหรือหอยเนาะ หอยหวานขนาดทุกคน กินในเบอร์เดอร์ตำสม
กินเหรอ
ฮะ
กินเหรอ
บ้า เขาประทับใจหอยนี่ทุกคนเนาะหวานคักเลย เบิดเลยเด้
อืมเขากินอันนี้
ฮะ
ป้าเนื้อเนื้อเนื้อ โอ้จริง
อืม
อืม เพราะว่าคำมากคนบักหลายเนาะหันแล้ววะ
เต็มเลยนะโต๊ะแต่ละโต๊ะมันหมดคน
เพราะว่า ตอนตอนเที่ยงหรือว่าตอนเที่ยงยังนี่ คนมันร้อนอากาศร้อนแล้วก็มากินตอนช่วงแลงอะ
คนเต็มเลยทุกคนเนาะ
โอ้ มาก็มาตอนเบิดเนาะ สั่งใหม่เดี๋ยวบ่สาว
สั่งแล้ว
พอดีเฮากินอิ่มแล้วพอดีอาริตามาพี่น้อง อืมแล้วอิ่มแล้วก็นั่งมาปากอย่างนี้นะเพิ่น เฮ็ดหยังค่ะ
เฮ้ยเพลง
เอาอันนี้ไปไว้ให้เด้อนี่เด้อ
จับมันมาก่อน
เออจับจิจับ ป้าดิตาของเจ้าคือเป็นตาแซ่บแท้งเจ้า สิบ่ได้กินนั่งอยู่ก่อนนะเดี๋ยวหยอกอิ่มแห้งแล้วบ่ไว้ อาจารย์อาจารย์ให้เพิ่นแหน่
โว้กินพิสูนะมอนี่ เฮ็ดคือเขาตีนในเพิ่ง
ถูกว่าบ่ม่วน
เอาจีพี่ข่อยเบิ่งว่าบ่เบิ่งฮอดค่าเจ้าของ
เออซ้ำมาจิบแขวนี่ฮอดบ่แข็งเดียวค่ะ
ให้สาวน้อยเตะก็ฮัก
เออ
ลืมเอาแจ่วมาให้
เอ๊ะมันมีเพลงมันเลยแหละ
เอายังแทง
อิหยังเกาะ อิหยัง
เอายังแทง
โอ้แต่สิขี้เดียดดิก็สั่งๆเราเด้ อี
มักแล้วนะ
โรคจิตกะลี
เมาแล้วก็หย่องกันอีกแล้วทำทำใหญ่เด้อ
ได้ยินเคยบ่เขาบอกมื้อนี้
เมาแล้วก็หย่องบ่ยิ่งเป็นอันนี้เนาะอะไรวะ
<laughs> ฟ้าตัวนี้เป็นยำบ่
เขาก็ว่าแล้วเห็นผู้บ่าว
ยำหรือตำ
อ่ะยังบ่เช้า
ก็
สบายดี
ฮะ
ทำใหญ่เลยเบิ่ง ปาโต ไปยิกแม่
ฟ้าแต่เสียบเนาะ
อืมใช่ไหม
ทำมันใหญ่เลย ค่อยเนาะไอ้
ยำตัวนี้เป็นยำ
มันใส่ลงหำ
อ่า
เพราะว่าเป็นสายลงหำ
หอยนางรมกับ อิหยังวะหอยแครง สองอัน คักแล้วนี่ สดบักกะทินมาเนี่ยอ่ะปู๊หู
เอาน้ำซุปมาให้เนี่ย โอ้สิเจ็บท้องอะไรนี่สู กูบ่อยากปานใด
ไปพุ่น อ๋อเป็นตาแซ่บไปเด้ อิ่มแล้วบ่จ๊ะ
น้ำแซ่บเลย
อยู่ล่ะ สาวลิตากินจะแซ่บเนาะ
กินแล้วก็ลักตาไหม
บืนไปลอยน้ำเนาะ
อื่นแหละ
แน่ ไปเด้สีละส่วน
ชวนกันแต่อาทิตย์หลัง
สามมื้อนะ
ไปไป
เดือนหน้ามึงจะไปใช้มึงต้องชวนไปเดือนหนึ่ง ก่อนเนาะ
เนาะ
หนาไว้เนาะ
ว่าอิ่มอะดิน้ำซุปรสแซ่บแซ่บ
กินแล้วไหมเว้ย
ว้ายขออิ่มแฮะ เอาอีน่ะ
ใช่
กินน้ำในน้าเว้ย
บัดอยู่สวรรค์ซื้ออยู่บ้านไอ้ซีนน้ำซุปซื้อต่างเลย
อืม
ถ้วยซื้อต่างก็คือปักเสนะคะแถม
มึงก็ขาย
เขายังไม่ได้พาจะไปกินอาหารดังสวรรค์
ยัง หันไปซี
เออเขาทันได้ไปกัน
อย่างบ่
ฮะ
คำซีมันก็ขายอยู่สวรรค์
ขายหยัง ตั้มเลยวะ
อืมหวานอะไรเงี้ย
จะว่าไปสื่อหันไอซี
บ้านไอ้ซีเขาวะ อืมเฮ็ดนาที่โตนเนาะ
ไม่ได้เอาเงินเขายังให้
เป็นแต่เป็นแต่หมุกนี่กินข้าวใหม่อยู่ว่าจะวะ เรื่องอะดิฮะคือกระปูจี
เดือนหก ประมาณสกกะ
หวานเลยเฮ้ย
แซ่บบ่
กิน
อิ่ม
มัน
หวาน
จะรับแต่น้ำตาหย่อนนะ
สดบ่ เออจังนั้นก็ฮอดยามเฮ็ดนาไอ้แดน
ไปนะแม่ไปเกี่ยวเขาวสอบสุก
เออไปติเดี๋ยวบักซุกมันเว้าอยู่ถ่ายคลิปไปอยู่ว่า เฮาไปอยู่มันไปทิศเดี๋ยวมาเกี่ยวข้าวซอยได้กินข้าวเฮือนข่อยเบิดบักหลายนึงมันว่า
แบบนั้นแหละไม่อยากไปใช่หา
ไป มันก็ถ่ายคลิปไปอีได
เพราะแท้เลย
ตำลมทะเล
เวลาเขาบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกซอยเขาเดี๋ยวมันอันนั้นเนาะ ไปว่าไปเล่นเพื่อนมันนะฮะ บ่อยากไป
ไป
ปักกู
ปอ
กินมันเบิดเด้อสองคนเจ้าเด้อ
กินนำกันเลยเว้ย
บายบ่ไหวแล้วค่ะ
ห่างบักซุกเนี่ย
ถ่ายส่งบักซุกเบิ่ง มันมักๆเลย แน่ใส่ผ้าอิ่มเลย
อืมมันจอดเลยนะ
เพิ่นมักเออเพิ่นมากินแต่กรุบๆ
มันมาสิเอาได้ค่ะเมื่อกี้เนี่ย
กระดูก
หลังจากกินตำส้มแล้วเนาะทุกคน ผู้ดีคำจือคือ
มืดจ้อย
ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเจ็ดโมง จะสิไปหาหมู่บ่มื้อนี้
ไปนำกันแหละไปบ่
บ่
ไปกินกระปุ่น
อิ่มแล้วเด้กินอันนี้ตำอิ่มแห้งแล้ว
ไปเฮ็ดบุญเฮือนนะ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายคือเก่าพี่น้องมื้ออื่นก็ว่าสิพากันไปบ้านบ่าวสุกเนาะมื้ออื่นเนาะ สิพากันไปเกี่ยวข้าวซอยบ่าวสุกเนาะทุกคนเพราะว่าสัญญากับเพิ่นแล้วเด้ว่า บัดบัดบัดยามฮอดยามเกี่ยวสิไปเกี่ยวซอยหั้นนะก็เลยว่าโทรหาเพิ่นมื้ออื่นจั่งสิไปกับไอ้เผิงอลิตา
เขาบ่เคยเทื่อได้เกี่ยวข้าวนาแซง
ข้อยก็บ่เคยคือกัน เออถ้าเบิ่งถ้าติดตามพวกเราสองคนนี้เด้อทุกคนมื้ออื่นเราสิ
บ่ได้เกี่ยวนะเขาจักตัดเอา
มาบ้านบ่าวสุก เออเฮาก็เกี่ยว เขาก็ใส่จักเฮาก็เอานี่เกี่ยวเอาเกี่ยวเกี่ยว จะได้ก็ฝากคลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณาให้สาวหน่อยนี่เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายคำซี
สวัสดีครับ